Scheduler หรือนักวางแผนขั้นต้นมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในโครงการขนาดใหญ่ จากภาพนะครับเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่วางแผนด้วย Primavera Scheduler หรือนักวางแผนขั้นต้น จะต้องมีหน้าที่ระบุความก้าวหน้าจากรายงานความก้าวหน้าโครงการที่หน้างานรายงานมา วิธีการทำดังต่อไปนี้นะครับนะครับ เราก็ทำการเปิดโครงการขึ้นมานะครับ เข้าไปสู่ในโครงการนั้น วิธีการระบุความก้าวหน้านะครับ Scheduler จะทำทำการเลือกตัวของกิจกรรม และทำการกำหนดนะครับเปอร์เซ็นต์งาน ในงานนั้นที่ทำแล้วเสร็จหรืออาจจะยังไม่แล้วเสร็จก็ได้ แล้วก็ทำการระบุเวลาเริ่ม ระบุเวลาแล้วเสร็จหากงานนั้นแล้วเสร็จ เมื่อทำการระบุความก้าวหน้าแล้วนะครับ เราทำการรายงานความก้าวหน้ากันด้วยนะครับ กราฟหรือว่า S-curve ได้เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมอาจจะมีการนะครับกำหนดตัวของคอลัมน์เพื่อจะพิมพ์แผนงานนะครับ ทั้งตัวเปอร์เซ็นต์งานตามแผน เปอร์เซ็นต์งานที่ทำได้ของแต่ละโครงการ และอาจจะทำการรายงานนะครับในลักษณะของ Work Breakdown Structure หรือเป็นระดับหมวดงาน หรือเราอาจจะรายงานในภาพใหญ่ของโครงการนะครับ หรือภาพรวมโครงการ ดังนั้นนะครับหน้าที่ของ Scheduler คือการระบุความก้าวหน้าในแต่ละโครงการนะครับ เพื่อให้ได้การรายงานจากโครงการย่อยจนถึงโครงการรวมนั่นเอง นี่คือหน้าที่ของ Scheduler หรือนักวางแผนขั้นต้นนะครับ